สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวนะคะเป็น Eco Car กันบ้าง แต่คันนี้นะคะเป็น Eco Car ที่จะบอกว่าอารมณ์เหมือนขับ รถเครื่อง 1.5 เลยนะคะ คือแรงมากนะคะ คันนี้เป็นตัว Nissan Almera นะคะ 1.0 VL นะคะ หรือว่าเครื่อง 1,000 เทอร์โบ เป็นรถปี 2020 คันนี้มาอยู่เพียงแค่ 65,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาขายอยู่เพียงแค่ 485,000 บาทนะคะ เป็นรถสีขาวมาพร้อมกับออปชั่นนะคะ ภายในครบเลย ครบเครื่องเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบรถของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ เราเริ่มกันจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของรถคันนี้ไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector มาคู่กับไฟตัดหมอก กระจังหน้าตรงกลางประดับด้วยโลโก้นะคะ สัญลักษณ์นิสสัน และก็กระจังหน้าจะเป็นลายรังผึ้งคาดด้วยโครเมียม แล้วก็เป็นสีดำตัดเล็กน้อย ถือว่าสวยมากนะคะ เข้ากันได้ดีเลยกับสีตัวรถนะคะ ในส่วนของล้อเป็นล้ออลลอยเดิมๆจากโรงงานในส่วนของกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดด้วยสีดำเล็กน้อยนะคะ สวยมากนะคะคันนี้ ติดสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยๆกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่ติดจองเลยค่ะเพิ่งเข้ามาหยิบมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในของรถคันนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาชมด้านในนะคะสำหรับคันนี้คุณลูกค้าจะได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดูด้านในค่ะ ด้านในเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สี two-tone สภาพเบาะ นะคะ ยังสวยครบสมบูรณ์ ไม่ขาดไม่เยินตะเข็บไม่แตกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราขึ้นมาอยู่บนรถกันแล้วนะคะ นี่กุญแจนะคะ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆเกียร์เลย เหยียบเบรก กดสตาร์ท แค่นี้เองนะคะ ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ปรับโหมดต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ได้ที่พวงมาลัย แล้วก็ กดรับสายนะคะ คุยโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็ดูกันที่เรือนไมล์ค่ะ เรือนไมล์อยู่ที่ 65,843 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันครบมากนะคะ คันนี้จอในส่วนของเครื่องเสียงเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้ แอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับมือแล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ Auto อันนี้คือสภาพภายในสวยมากนะคะ คมกริบเลย สวยกริบกริบเลยพวงมาลัย ไม่ช้ำไม่เยินกันเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าให้ด้วยนะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย ถอยจอด มีเซ็นเซอร์ นะคะกะระยะให้กล้อง 360 องศาเลยนะ เซ็นเซอร์ 360 องศา แล้วก็คันนี้จะมี Navigator ให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างครบ เครื่องเสียงเนี่ยจะรองรับนะคะ USB AUX Bluetooth เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลย นะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายครบเลย สำหรับใครนะคะที่มองหารถ Eco Car ไว้ใช้งานในเมืองเน้นประหยัดน้ำมันต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะคะ สวยมากมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ มีสีดำอีกคันหนึ่งนะคะ มีอยู่2คัน ใครที่สนใจรีบทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังแล้วก็ห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำสีทูโทนเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ USB ชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็มือจับตรงนี้ทั้ง4ด้านนะคะ จะเป็น Kevlar นะคะ สวยนะ สวยมากเลย แล้วก็ตัดกันได้ดีเลย สีดำกับสีขาว ตัดกับสีตัวรถได้ดีเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของรถคันนี้กัน โอ้โห กว้างมากนะคะ กว้างขวางมากๆ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถอีโคคาร์ มันจะเป็นรถเก๋งเนาะ ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ว่าตัวนี้ขนาดเนี่ยเท่ากับรถยนต์ที่ราคาแพงกว่าเลย แล้วก็รถที่ร้านเรานะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลย ฝากระโปรงท้ายไม่เคยโดนชน โดนเบียดมาก่อนแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลย ไม่เคยแกะทำสี นะคะ คุณลูกค้าซื้อไปก็สบายใจได้เลยนะคะ ว่าได้รถเดิมรถสวย โครงสร้างเดิมโรงงานเลย เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลยนะคะ รอยสีที่เป็นรอย QC mark จุดนะคะ ต่างจากโรงงานนะ ยังอยู่ครบทุกจุด แปลว่ารถเนี่ยเครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมๆเลย ไม่มีเปลี่ยนชิ้นส่วนใดๆมาก่อน คันหน้า เม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ รถไม่เคยโดนชนมาก่อน ไม่เคย แกะเคยแงะมาก่อนนะคะ ดูหัวน็อตกันได้เลยนะ หัวน็อตที่ฝากระโปรง ยังครบสมบูรณ์ฉนวนกันร้อนไม่ขาดไม่เยินรถผ่านการใช้งานมาน้อยจริงๆนะคะคันนี้ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลย ในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยลูกค้าจะได้เป็นรถสีขาวนี่เป็นสีขาวมุกนะคะ ออกเป็นโทนสีขาวมุกสวยมากนะคะสำหรับใครที่สนใจโทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 0647686572 หรือจะ add ไลน์มาหาบีก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กด add ไลน์มาหาบีได้เลย สอบถามข้อมูลรถขอรูปรถเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะ รถคันนี้นะคะ Nissan Almera นะคะ 1.0 VL หรือว่าเครื่อง 1,000 เทอร์โบ เป็นรถปี 2020 ไมล์อยู่ที่ 65,000 นะคะ ราคาขายอยู่เพียงแค่ 485,000 บาทเท่านั้น ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย จะอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะคะ บีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ ชอบคันนี้รีบทักมาได้เลย มาไวไปไวแน่นอนรุ่นนี้จะบอกว่าขับดีมากนะคะ เพราะว่าขับมาแล้วเนาะลองขับมาแล้วขับดีมากๆเลย อยากให้คุณลูกค้าได้ไปใช้งานกันนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ